สวัสดีครับวัยรุ่นน้าหนวดสหายฟิชชิ่งเองครับวันนี้พามาทำคลิปภาคสนามอีกแล้วนะครับทดสอบรอกหนึ่งตัวตัวนี้ครับ WEEBASS COCOBASS ครับผมจากค่าย WEEBASS นั่นเองนะครับวันนี้ไปทดสอบประสิทธิภาพของ COCOBASS กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างไปทดสอบพร้อมกันครับและนี่คือ WEEBASS COCOBASS นะครับที่น้าหนวดได้เปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ประกบกับคันเบ็ดเพียวลัวแชปเพนอีกเหมือนเดิมนะครับคันที่เราใช้ทดสอบกันถนัดถนัดอยู่แล้วนะครับภาพลักษณ์นะครับความสวยงามก็ต้องบอกเลยสีสันโดดเด่นแน่นอนวันนี้เลือกรอบ เจ็ดจุดสาม ต่อ หนึ่ง มาทดสอบกันนะครับก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเพียวลัวแชปเพนนะครับ สี่ขีดสิบสอง สายนะครับเลือกใช้เป็น พี อี สอง สายหน้า สามสิบ ปอนด์นะครับวันนี้ทดสอบกับอุปกรณ์ชุดนี้เลยครับสำหรับตัวเหยื่อที่เลือกมาทดสอบวันนี้นะครับสามประเภทก็เริ่มจากกบยางนะครับกระดี่ยางและก็เหยื่อยางประเภทงาน skipping นะครับเราจะทดสอบเจ้า WEEBASS COCOBASS กันกับเหยื่อสามประเภทนี้ครับเรามาเริ่มที่เหยื่อประเภทแรกกันก่อนเลยนะหนวดขอเลือกใช้เป็นกระดี่ยางก่อนละกันนะครับเพื่อเปิดระยะ run-in ให้กับตัวรอกนั่นเองการปรับจูนนะครับปรับคอน spool ก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับตาม standard เลยแล้วก็ในเรื่องของการปรับหน่วงแม่เหล็กก็เลือกเอาตามสไตล์การตกของแต่ละคนนะครับกระดี่ยางนะครับเป็นเหยื่อชนิดแรกนะครับหรือว่ากระดี่ก็ได้เป็นเหยื่อชนิดแรกในการเปิดหัวที่ดีนะครับในการสร้างระยะ run-in ให้กับตัวรอกตกปลาของเรานะครับเพื่อให้ตัวแนวแกนของ spool เนี่ยนะครับทำงานได้อย่าง smooth นะครับแล้วก็เหมือนรถยนต์นะนะเราก็ต้องมีระยะระยะ run-in หน่อยรอกตกปลาก็เช่นกันนี่ครั้งแรกในการใช้งานนะครับเป็นการปรับจูนแล้วก็เป็นการใช้ครั้งแรกนั่นเองนะครับก็เลยต้องมีการสร้างระยะ run-in ให้กับมันหน่อยนะครับเพื่อให้แกน spool มันทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับจะเห็นว่าวันนี้ที่บึงหนองนาซานะครับก็มีลมนิดหน่อยจนถึงแบบว่าสลับกันลมแรงนะครับแล้วก็เราอยู่ด้านต้านลมด้วย <laughs> คือตรงนี้พอดีมันมีร่มนะครับน้าหนวดก็เลยเลือกมุมนี้เพราะไม่งั้นถ้ายืนทำคลิปแดดร้อนๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเออแล้วก็เมื่อวานเนี้ยที่ทำคลิปไอ้รอกหนึ่งตัวไปแล้วมันมีเสียงลมเข้าก็เลยเอาหลังบังลมสักหน่อยก็จะดีกว่านะครับนี่นะครับกระดี่ยางไปเลยนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะแล้วก็มีระยะที่ดีด้วยตัวนี้เป็นลูกปืนแบบกึ่งเซรามิกนะครับสองลูกเป็นลูกปืนซิ่งนะครับใส่มาให้แล้วที่บริเวณแกน spool นะครับแล้วก็บริเวณฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับไม่ต้องไป up เพิ่มแล้วนะครับตัวนี้ WEEBASS COCOBASS นะครับสีสันสวยงามเลยตัวนี้เป็นรอบเจ็ดนะที่น้าหนวดนำมาทดสอบกันกับกระดี่ยางทดสอบไปก็ต้องมองข้างๆไปด้วยนะเพราะว่ามันมีพวกบรรดากิ่งไม้ต่างๆที่ระเกะระกะอยู่นะครับกลัวตีไปแล้วไปติดนะฮะกลัวจะฟู่นะครับอ่ะนี่เป็นเหยื่อตัวแรกนะที่เราทดสอบกันอยู่เช็คระยะ run-in ของรอกตกปลากันสักหน่อยนะครับด้วยกระดี่นั่นเองนะครับรอกทุกตัวต้องทำได้ดีนะสำหรับงานกระดี่นะเป็นเหยื่อที่มีการต้านลมค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำการทำระยะเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ ตีออกไปก็นั่นแหละ ใครใส่หมด spool ก็หมด spool อะ <laughs> นะครับก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนด้วยนะครับน้าหนวดเองก็พยายามทำให้ทุกคนได้ดูว่าอุปกรณ์ที่มีนะครับรายละเอียดที่มีทั้งหมดเนี่ยมันสามารถสร้างประสิทธิภาพให้กับตัวมันเองได้อย่างไรบ้างเมื่อผสมผสานกับ ความสามารถนะแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนนั่นเองนะครับเดี๋ยวอีกสักไม้หนึ่งนะครับสำหรับกระดี่ สร้างระยะ run-in ให้มันหน่อย วันนี้ร้อนมากเลยนะต้องบอกเลยร้อนมาก ปุ๊บ สวยงามมากนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะการหมุนนะครับการจับถือความสวยงามของตัวรอกเนี่ย สำหรับรอบเจ็ดเนี่ยนะครับมันจะมีสีฟ้าแบบนี้นะครับ สีเขียวแล้วก็สีม่วงชมพูนะครับก็แล้วแต่คนชอบส่วนถ้าเป็นรอบหกเนี่ยจะเป็นสีเทาอย่างเดียว นะครับระยะ run-in สำหรับงานกระดี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ WEEBASS COCOBASS นั่นเองครับทดสอบกับกระดี่ยางแรมเพจเอากันที่เหยื่อประเภทที่สองนะครับนี่คืองานกบยางที่หลายๆคนถนัดกันอยู่แล้วนะครับก็น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณเก้ากรัมนะครับการเซตนะครับระบบหน่วงก็ปรับตามเรียกว่าความต้านลมนะครับโมเมนตัมต่างๆของตัวเหยื่อที่มีนะครับรวมถึงสภาพแวดล้อมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ทดสอบกันไปเลยนะครับนี่ นะก็ถือว่าตีปลิวๆสบายอยู่แล้วนะครับด้วยน้ำหนักเหยื่อประมาณนี้นะครับไม่มีปัญหา แล้วก็ในเรื่องของความนุ่มเนี่ยเอ้ยรู้สึกได้ถึงความนุ่มของตัวการหมุนนะรู้สึกได้ดีเลย นะครับ เหยื่อกบยางนะครับหลายๆคนก็ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับน้าหนวดก็จึงนำมาทดสอบให้ทุกคนได้ชมกันเป็นพื้นฐานนะครับในการใช้งาน นะครับแล้วก็ในเรื่องของการปรับจูนเนี่ยนะครับก็สำหรับอุปกรณ์ทุกประเภทนะครับทุกรายการด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอกของ แบรนด์ดังนะครับรอกทั่วๆไปที่เราซื้อใช้กันนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับการทำความเข้าใจนะครับแล้วก็การปรับจูนตัวเรานะครับให้เข้ากับตัวอุปกรณ์ที่มีอยู่นั่นแหละเพื่อความสนุกสนานในการใช้งานอุปกรณ์นั้นๆนั่นเองนะครับเดี๋ยว overhead สักหน่อย สบายมากเลยฮ่านะถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเมื่อกี้เรา run-in ด้วยระยะของกระดี่ยางไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าระบบเนี่ยได้เริ่มทำงานแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มามาสู่เหยื่อตัวที่สองก็คืองานกบยาง นะครับ อย่างที่น้าหนวดบอกนะครับที่วันนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยพื้นที่มันจะค่อนข้างแคบนิดนึง ฉะนั้นระยะสวิงของน้าหนวดมันอาจจะมีค่อนข้างจำกัดการปล่อยสายหน้ามันอาจจะปล่อยได้ไม่มากนะครับแต่ก็พยายามทำเต็มที่นะครับให้ทุกคนได้เห็นถึงประสิทธิภาพของตัวอุปกรณ์นั่นเองแต่ว่าโดยรวมนะครับน้าหนวดค่อนข้างมั่นใจกับทางค่ายนะที่มีบริการหลังการขายที่ดีแล้วก็มีการพัฒนาอุปกรณ์ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับให้เราได้เลือกช้อปปิ้งเลือกใช้งานกันนะครับเสียงลมอาจจะมีเข้าไปบ้างนะครับใน ในกล้องนะหนวดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เรายืนกันในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะต้านลมเห็นไหมครับเนี่ยลมมันเข้ามาเราจะเห็นคลื่นน้ำนะครับ อย่าลืมนะครับการปรับจูนนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึง WEEBASS COCOBASS ด้วยนะครับก็ลองศึกษานะครับเพื่อทำความเข้าใจกับอุปกรณ์ให้ให้ดีนะครับก่อนที่จะเริ่มนำมันไปใช้งานนะครับลองทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ซะก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้เข้าใจในวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะได้มีความสุขกับการใช้งานอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับ เออถือว่าสนุกนะถือว่าเป็นรอกอีกหนึ่งตัวที่ตีสนุกนะครับสำหรับ WEEBASS COCOBASS นะครับไม่ว่าจะเป็นงานกบยางนะครับงานพื้นฐานในลักษณะแบบนี้นะครับรวมไปถึงงานกระดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีการทดสอบในเรื่องของการ skipping ให้ทุกคนได้ชมด้วยนั่นเองนะครับงานกบยางนะครับทั่วๆไปน้องหนวดมองว่ายังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสวยงามบริการหลังการขายนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ค่อนข้างโดดเด่นนะครับสำหรับค่ายนี้ WEEBASS นะครับอ่ะโอเคนี่คือการทดสอบเหยื่อประเภทที่สองนะครับสำหรับกบยางกับ WEEBASS COCOBASS ครับมาต่อกันที่เหยื่อประเภทสุดท้ายนะครับนี่คือประเภทของเหยื่อยาง skipping นะครับมาทดสอบประสิทธิภาพของ Coco Base นะครับสำหรับการ cast เหยื่อแบบ skipping กันนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับวิธีการปรับจูนนะครับสามารถหาดูได้ตามช่องทางออนไลน์นะครับวิธีการปรับจูนในรูปแบบของงาน skipping นะครับมีสอนหลากหลายช่องทางเนาะแล้วก็ไปสนุกกับมันได้เลยนะครับในเรื่องของงาน skipping นะครับสำหรับ WEEBASS COCOBASS นะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับการปรับจูนนะครับส่วนตัวของน้าหนวดนะครับมีความรู้สึกว่ามันปรับจูนได้ง่ายกว่า รอกหลายๆตัวที่เคยทดสอบไปด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะครับวิธีการปรับหน่วงต่างๆที่ทางค่ายเนี่ยได้ให้อุปกรณ์แล้วก็ให้วิธีการระบบเนี่ยมาค่อนข้างดีนั่นเองนะครับก็เป็นความรู้สึกของน้าหนวดนะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับจูนแล้วมันตีได้ง่ายแล้วก็ทำได้เร็วใช้เวลาทำความเข้าใจกับมันไม่นานแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ารอกแต่ละตัวเนี่ยถามว่าตีได้ไหมตีได้นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เวลาจูนตัวเองให้เข้ากับตัวรอกได้นานแค่ไหนนะครับเอ้ยไม่ใช่ให้ได้นานแค่ไหนไวแค่ไหนที่เราจะเข้าใจมันนั่นเองนะครับ WEEBASS COCOBASS ตีได้นะครับสบายมากแล้วก็ ความรู้สึกของน้องหนวดนะทำได้สนุกด้วยนะเออมันทำได้สนุกแล้วมันก็ทำได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับการตี skipping นี่แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เราใช้เหยื่อตัวใหม่ด้วยนะเหยื่อ skipping ของเราตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นงานลอยน้ำด้วยนะครับชื่อว่าไอ้ด้วงสาคูนะครับน้องหนวดตั้งชื่อเองนะ <laughs> คือโมเมนตัมมันดีนะครับด้วยรูปร่างหน้าตาของมันนะครับมันดีแล้วมันก็ทำให้การตี skipping ของหลายๆคนที่อาจจะอยู่ในช่วงของการฝึกการหัดการเริ่มต้นเนี่ยก็ทำได้ง่ายด้วยนะการหาตัวเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวน้องหนวดให้ดูนะครับเหยื่อลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือด้วงสาคูนะครับนี่เป็นไงกลมๆน้ำหนักดีแล้วก็สำคัญลอยน้ำด้วยนะครับเวลาถ้าขาดเนี่ยก็สามารถไปเก็บได้เออว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือการทดสอบนะครับเหยื่อประเภทที่สามนะครับสำหรับงาน skipping กับเจ้า WEEBASS COCOBASS นะครับที่ถือว่าให้ประสิทธิภาพได้ดีเลยนะครับสำหรับงาน skipping ที่หลายๆคนน่าจะสงสัยกันอยู่นะครับมี เอฟ ซี หลายๆคนนะครับซื้อมาใช้แล้วสำหรับ WEEBASS COCOBASS แล้วก็แจ้งน้าหนวดแล้วว่าตี skipping เนียนเลยนะครับสำหรับตัวน้าหนวดเองที่ได้ทดสอบก็ต้องยอมรับตามตรงว่าในบรรดารอกที่เราทดสอบทดสอบกันอยู่หลายๆรุ่นเนี่ย เจ้า CocoBase ตัวนี้นะครับปรับจูนได้ง่ายมากนะครับขออีกสักหนึ่งไม้นะครับนี่ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ WEEBASS COCOBASS สำหรับงาน skipping นะครับเนียนๆกันไปอ่ะลองดูแล้วกันถือว่าให้ประสิทธิภาพมาค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับสำหรับงาน skipping ที่หลายๆคนคาดหวังจากตัวมันนะครับนี่คือการทดสอบกับ WEEBASS COCOBASS ครับและนั่นคือผลการทดสอบสำหรับรอกรุ่นใหม่จากค่าย WEEBASS นะครับนี่คือ WEEBASS COCOBASS เวอร์ชันสอง นั่นเองนะครับทดสอบกับเหยื่อสามประเภทนะครับโดยรวมจากความรู้สึกของน้าหนวดเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ดีแล้วก็ประทับใจครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันขอบคุณนะครับสถานที่ด้วยนะครับบึงหนองนาซาที่เรามาทดสอบกันเป็นประจำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับยังมีอีกหนึ่งคลิปนะครับในคลิปของการผ่ารอกนะครับ internal component นะครับเราจะมาชมกันอีกครั้งว่าภายในของ WEEBASS COCOBASS เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น